สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC นะ ท่านทุกคนครับผม น้ำไม่เข้าบึงนะครับ แต่น้ำท่วมคาสะพานนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC นะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ว่าจะขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม จะขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม แต่ไปได้อยู่นะครับผม แต่น้ำไม่เข้าบึงนะครับ วันนี้โอเคนะครับผม นะ พอดีไปให้ไปไร่ไปไร่ ไปไร่ไปสวนสวยงามเลยนะครับผม น้ำไม่เข้าบึงนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับผม อยู่บ้านนะครับผม ว่าจะขึ้นไร่ขึ้นสวน ว่าจะขึ้นไปกรีดยางนะครับผม โอเคนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC นะละ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ไปกัน มาดูน้ำบึงนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC นะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับ มีการ น้ำเข้าบึงนะครับผม ทางนู้นพอไปได้นะครับผม แต่น้ำไม่เข้าบึงเยอะนะครับวันนี้ อ๋อ โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ พอดี เราก็ไปได้อยู่นะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่นะ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาที่ติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับ การหนทางก็เละตุ้มเป๊ะนะครับผม หนทางก็เละตุ้มเป๊ะ ไม่ใช่หนทางผีภาษาแล้ว มันเป็นหลุมแล้วนะครับตอนนี้ คือหลุมใหญ่เลยนะครับผม FC พ่อพ่อแม่แม่ FC นะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC นะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยด้วยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ กลับไปดูน้ำบึงนะครับผม เดี๋ยวโอเคนะครับ พอไปได้อยู่นะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งตัวขึ้นเลยนะครับผม นี่นะ กลับมาก็แต่งตัวขึ้นไป ขึ้นไปลุยกรีดยางเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ มาติดตาม ไปดูน้ำนะครับผม หนทางก็เละตุ้มเป๊ะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC นะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับ ไปดูน้ำนะครับผม ไปดูน้ำบุ่งนะครับผม แต่พอดีไปได้อยู่นะครับผม ทางในบ้านพอดีไปได้อยู่นะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ก็ไปจอบน้ำนะครับผม จอบดูน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะแต่งตัวขึ้นไปเฝ้าจอบกรีดยางเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับผม ไปจอบดูน้ำบุ่งนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแต่งตัวขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม ไปจอบ เฝ้าจอบกรีดยางนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศไปดูน้ำนะครับผม ดูน้ำนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปให้นี้ด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ กะยามตอนเช้านะครับ หากับข้าวหากับน้ำไม่ได้นะครับ ไม่มีกับข้าวกับน้ำเลยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ นะครับผม FC นะท่านทุกคนเลยนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง โจ้สายลุยนะครับ กะยามตอนเช้านะครับผม นี่นะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC นะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ชีวิตโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่ก็เดินถึงบ้านแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ นะครับผม ผมมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ